สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เป็นสวนผลไม้โอ้มะยงชิด นะครับ กับมะม่วงส้มโอนะครับ แต่หนักอยู่ที่มะยงชิดเนาะ พื้นที่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งไร่สองงานนะครับ เป็นการขายเหมาอยู่ที่ แปดแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปดแสนห้าหมื่น บาท ที่ดินของเราตั้งอยู่ที่ตำบลศรีกะอางนะครับ อำเภอบ้านนานครนายกเนาะ จะมี สวนผลไม้แบบนี้เลย เต็มพื้นที่ไม่มีช่องว่าง แล้วสวนผลไม้ของเรานั้น เก็บผลผลิตได้แล้วทุกต้นนะครับ ท่านใดที่มองหาสวนผลไม้เต็มพื้นที่แบบนี้นะครับ ในราคาที่จะต้องได้ ผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ เรื่องการดูแลเรื่องน้ำเรื่องไฟอยู่หน้าแปลง ที่ดินแปลงนี้ นะครับ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต น้ำไฟอยู่หน้าแปลงนะครับ ท่านใดที่มองหาที่ดินเป็นสวนผลไม้แบบนี้ แล้วก็มีความลาดชันของเนินเขาลงมาเล็กๆนะครับ ด้านท้ายติดเขานะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ที่ดินแปลงนี้นั้นผมว่าไม่แพงนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท เรื่องราคาเดี๋ยวได้ต่อรองกับเจ้าของแน่นอน นะครับ แต่เจ้าของก็เสียดายมากเลยเนาะเขาทำมาด้วยใจจริงๆ แต่ก็มีธุระเรื่องส่วนตัวนะครับ สวยๆแบบนี้มาดูพื้นที่ได้นะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็วิ่งมาจากอยู่ใน น้ำตกน้ำตกศรีกะอางนะครับ ที่แหล่งท่องเที่ยวนี่แหละครับ อยู่บริเวณน้ำตกศรีกะอางนะครับ แยกจากเส้นนี้เข้ามาประมาณสัก สี่ร้อยเมตรน่าจะได้เนาะ ถึงแปลงเลยด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็จะมีทุเรียนเนาะทุเรียนต้นนี้ออกลูกแล้วนะครับ ผลไม้เต็มพื้นที่จริงๆนะครับ จะหนักไปทางมะยงชิดเนาะมะยงชิดทูนเก้านะครับ สวยจริงๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ท่านใดที่มองหาพื้นที่แบบนี้นะครับ เอาไว้ทำเป็นบ้านสวนบ้านพักนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าไม่เปี่ยวเรื่องน้ำเรื่องไฟก็อยู่หน้าแปลงนะครับ เป็นไฟสามเฟสนะครับ สร้างบ้านหลังเล็กๆแล้วก็ทำรั้ว นะครับ เป็นเป็นบ้านพักตากอากาศโอ้สวยจริงๆ เดินทาง สะดวกสบาย ผมเองยังชอบเลยครับ แปลงนี้นะครับ สวยจริงๆท่านใดที่มองหาพื้นที่เป็นผลไม้มะยงชิด สลับกับส้มโอมะม่วง มีต้นทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งครับ นะครับ ต้นนี้ก็จะมีต้นกระท้อนเนาะกระท้อนอีกต้นหนึ่ง มะม่วงกระท้อน แต่ก็มีอย่างละต้นนะครับ ส่วนใหญ่มะยงชิดล้วนๆเลยนะครับ กระท้อนก็มีอยู่สองสามต้นมะม่วงก็เหมือนกันสองสามต้นเนาะแค่นี้แหละ นอกนั้นก็จะมีทุเรียนต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ มะยงชิดโอ้มะยงชิดนี่ประมาณสัก สี่สิบต้นนะครับ เกินนะครับ ประมาณสักสี่สิบต้นนี่แหละครับเต็มพื้นที่เลยในพื้นที่ หนึ่งไร่สองงานนะครับ เรื่องการเดินทางก็สะดวกสบายเนาะไม่ว่าจะไปบ้านนาเนาะ ห่างจากห่างจากอำเภอบ้านนาประมาณสิบกิโล นะครับวิ่งไป นครนายกนะครับไป รังสิตก็สะดวกสบายนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยจริงๆเรื่องน้ำเรื่องไฟสปริงเกอร์ทำเอาไว้ทุกต้นเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านนี้คือด้านหน้าของแปลงนะครับเนี่ยไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเลยนะครับไฟสามเฟสนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณสัก ส่วนที่ติดคอนกรีตก็ประมาณสัก เกือบสี่สิบเมตรนะครับนี่ครับ สวยๆแบบนี้ อยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับ หนึ่งไร่สองงานนะครับขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทราคานั้นเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหามาต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ ด้านท้ายก็มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สนใจยังไงก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนเอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ